ทำไมจังหวัดอุบลราชธานี ลงท้ายด้วยราชธานี ทั้งที่ไม่ใช่เมืองหลวง ในบรรดาจังหวัดต่างๆ ของประเทศไทยนั้นนะครับ มีเพียงจังหวัดอุบลราชธานีเพียงจังหวัดเดียวนะครับ ที่ลงท้ายว่าราชธานี ซึ่งแปลว่าเมืองหลวง แม้ว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ธนบุรี และกรุงเทพมหานคร ซึ่งเคยเป็นเมืองหลวงในอดีต และเป็นเมืองหลวงในปัจจุบัน ก็ไม่ลงท้ายว่าราชธานี เมืองอุบลนี้โปรดเกล้าให้เป็นเมืองอาสาหลวงเดิม เพราะถ้ามีพระราชสงครามมาติดพันประเทศ เมืองอุบลราชธานี พระปทุมมาก็โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ติดสอยห้อยตามเสด็จไปปราบปรามทุกครั้ง ในฐานะเป็นประเทศราช จึงพระราชทานนามเมืองอุบลต่อท้ายว่าเมืองอุบลราชธานีดังกล่าว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ขึ้นกรุงเทพมหานครทำส่วยผึ้ง2เล็กต่อเบี้ย น้ำรัก2ขวดต่อเบี้ย ป่าน2เล็กต่อขอด จุลศักราช 1142 หรือว่าพศ 2323 ประเทศเกิดจราจน เจ้านายฝ่ายหน้า พระปทุมหรือว่าท้าวคำผง เจ้าพรหมและจ้ำขสิงห์บุตรของเจ้านายฝ่ายหน้า ก็ได้ไปรับราชการทัพ สมเด็จเจ้าพญามหากษัตริย์ศึก ไปปราบเมืองเขมรคราวนั้นด้วย แต่ก็ยังไม่ทันสำเร็จทางกรุงธนบุรีเกิดจราจนขึ้นก่อน จึงต้องยกทัพกลับ เจ้านายฝ่ายหน้า พระปทุมหรือว่าท้าวคำผงนะครับ เจ้าพรหมก็ได้ติดตามกองทัพเข้าไปยังกรุงธนบุรี เพื่อปราบยุคเข็นในคราวนั้นด้วย เมื่อได้มีการจัดการบ้านเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท้าวพญามุกมนตรีกวีชาติ และราษฎรทั้งหลาย ก็พร้อมกันอัญเชิญสมเด็จเจ้าพญามหากษัตริย์ศึก ขึ้นผ่านพิภพเสวยสวรรยาธิปัตย์ถวันราชดำรงแผ่นดินสืบไป พระปทุมหรือว่าเจ้าคำผงนั้นนะครับ จึงขอพระราชทานย้ายครอบครัวจากเวียงของกรบ้านดูบ้านแก ไปตั้งภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านห้วยเจระแม หรือว่าบ้านท่าบ่อปัจจุบันนะครับ ส่วนเจ้านายฝ่ายหน้าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตามที่ขอ เมื่อเสร็จราชการบ้านเมืองแล้ว ก็กราบถวายบังคมลากลับสู่บ้านเมืองแห่งตน เพื่อเป็นบำเหน็จความ